คุณนายเมราคุณสองคนไม่เคยคิดเลยเหรอคะว่าวิทยาอาจจะพูดความจริงก็ได้
คนเราน่ะจะเชื่อในสิ่งที่ตนเองเห็นและสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นแหละ วิทยาน่ะเพิ่งจะหายป่วย เราคิดว่าสมองของเธออาจจะได้รับความเสียหายไปด้วยก็ได้ แต่ว่าเราคิดผิดมหันต์เลยล่ะ ที่ไม่สนใจสิ่งที่เธอพยายามบอก
ไอ้นี่คืออะไรเหรอคะ
มันจะช่วยปกป้องลูกจากสิ่งเลวร้ายยังไงล่ะ
หนูไปเล่นชิงช้าได้ไหม
ไปสิจ๊ะ
เดี๋ยวยายไปด้วยไปไปไป
คุณยายผลักชิงช้าเลยค่ะเอาแรงๆนะ แรงอีกค่ะคุณยายแรงอีก แม่คะช่วยด้วย แม่คะช่วยด้วยหนูจะตกแล้ว
เปีย มันสี
แม่คะช่วยด้วย อ้าแม่
ฮะเปียเปียเปีย เปีย
อ้า
เปียเกิดอะไรขึ้นเจ็บตรงไหนไหมลูก แม่คะแม่หนูบอกแล้วมันสีมันสีจริงๆด้วย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเปีย
มานี่ลูกมา
ลุกขึ้นเข้าบ้านกันเร็วเข้าไปฮะ
มา
อ้า
มานี่เปีย อยู่นี่นะลูกแม่จะล็อกประตู
ท่านหนุมานเจ้าแห่งปัญญาและคุณธรรมท่านผู้เป็นใหญ่ในสามโลกผู้ส่งสารศักดิ์สิทธิ์ของพระรามท่านหนุมานฮะ
เปีย แม่คะ เปียล่ะ
ฮะ อ้าวเปียเหรออ้าวเปียเปีย
ฮะ
สงสัยจะอยู่ในห้องแม่นะตามมาเร็วเปีย
เปีย
เปียลูกเปีย เปีย เปีย
เปียเปีย แม่คะ
เปีย
แม่
แม่คะช่วยด้วย อ้าวแม่
เปีย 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 เปียเปีย เปีย
แม่คะช่วยด้วย
เปีย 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 เปียลูก เปีย
แม่
เปีย
แม่ช่วยด้วย
เปีย เปีย
แม่ช่วยหนูด้วย
เปีย
แม่
เปีย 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 เปียเปีย เปีย เปีย เปียลูกเปีย เปีย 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 เปีย
แม่คะ
เปีย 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 เปีย
แม่คะ แม่คะช่วยด้วย แม่คะ แม่
เปีย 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 เปีย
วิทยาผมจะไปทำงานแล้วเดี๋ยวไปส่งเปียที่โรงเรียนแล้วคุณไปรับนะ
ได้ค่ะ
พ่อคะจะไปไหนอ่ะหนูไปด้วยได้ไหม
พ่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดสามวันนะลูกไม่ได้หรอกลูกลูกต้องไปโรงเรียนนะเอาไว้เราไปเที่ยวด้วยกันวันหยุดโอเคไหมดีมะ
โอเคค่ะพ่อ ไปนะคะแม่
อากัสอากัสหยุดก่อนหยุดหยุด เปียออกมาลูก
นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะคุณจะทำอะไร
เดี๋ยวฉันจะไปส่งเปียเองลืมไปว่าต้องไปพบเออครูด้วยนะคะเดี๋ยวฉันไปเองคุณไปทำงานเถอะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไร เออเพิ่งนึกได้ว่าต้องไปพบครูด้วยนะคะ
โอเค
แม่คะ
หืม
ธัญญาเอาแต่บอกว่าจะพาตัวหนูไปด้วยและหนูก็จะ ไม่ได้กลับมาอีก
อย่าพูดอย่างนั้นนะเปีย อย่าพูดแบบนี้อีก แม่อยู่นี่แล้ว แม่จะไม่ให้ลูกเป็นอะไรไป จะไม่มีใครหรืออะไร ทำอะไรลูกได้ แม่อยู่นี่แล้ว แม่จะไม่ให้ลูกเป็นอะไรไป แม่จะไม่ให้ลูกเป็นอะไร หนูไม่เคยได้ยินเปียพูดอะไรแบบนี้มาก่อน หนูกลัวค่ะแม่ถ้าเกิด ถ้ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นหนูจะไม่ยอมให้เปียเป็นอะไร
ไม่มีอะไรหรอกน่าวิทยา แม่รู้จักครูอยู่ท่านหนึ่ง เขาอาจจะช่วยเราแก้ไขปัญหานี้ได้นะ แม่มั่นใจว่าเขาต้องควบคุมมันสีได้แน่ๆเลย
จริงเหรอคะ แม่
ผีตนนี้ร้ายมาก เพราะมีความแค้นมากยิ่งนานไปเธอจะมีพลังมากขึ้น เธอเป็นแม่ที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างมากเลย จึงก่อปัญหา ให้พวกคุณขนาดนี้
ค่ะท่าน เธอคิดจะมาเอาตัวเปียไปทุกวันเลย ท่านคะ ได้โปรดช่วยด้วย ได้โปรด
เธอไม่ได้เพียงอยากเอาตัวเปียไปอย่างเดียวนะแต่ว่า อยากแก้แค้นอีกด้วย เธออยากให้คุณเกิดความกลัวและมีความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดเลยโดยการฆ่าลูกสาวคุณ ความเจ็บปวด ทำให้เธอร้ายกาจขึ้น จำเอาไว้ ระหว่างผมทำพิธี เธอจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อขัดขวางพวกเรา คุณอาจจะโดนข่มขู่หลอกหลอนเห็นภาพลวงตา พวกคุณต้องอดทนเอาไว้นะเพราะถ้าพวกคุณกลัวเธอจะยิ่งมีพลัง เข้มแข็งไว้ และทุกอย่างจะดีเอง วิทยาไปเอาเสื้อผ้าเก่าของเปียมาให้ผมเร็วไป เธอไม่ทำอะไรหรอกนะผมคุมวิญญาณลูกเธออยู่ไปเร็วเข้าไป
เปีย เปีย
หยุดนะ
เปีย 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 ลูกแม่ นี่ค่ะท่าน
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว พิธีเสร็จแล้ววิทยาพาเปียออกมาได้
ท่านคะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณท่านด้วยคำไหนดีแล้ว ครั้งนี้ท่านได้ช่วยชีวิตครอบครัวของฉันเอาไว้แท้ๆ
ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ต้องกังวลแล้วล่ะนะฮะ พระเจ้าอวยพร ผมขอตัวกลับก่อนนะอืมอืม ไปละ
ทุกอย่างดีขึ้นไหมคะ
พวกเราคิดว่าทุกคนจะรอดพ้นจากวิญญาณชั่วร้ายแล้วแท้ๆ แต่ว่าวันถัดมาเราพบศพของพระครูในที่เกิดเหตุรถชนครั้งนั้นไม่น่าเลย
แม่คะหนูคิดว่าเราควรบอกอากัส
ไม่นะลูก อากัชไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกนะ เขาคงไม่ให้พระครูเข้ามาทำพิธีอะไรในบ้านนี้แน่ๆ
แม่คะหนูไม่ชอบทำแบบนี้เลย
แม่รู้ดีว่าลูกรู้สึกยังไงนะวิทยา แต่ว่าตอนนี้มันสายไปแล้ว ถ้าเราช้าไปกว่านี้ทุกอย่างจะแย่ลงนะ แล้วเราจะบอกอากัชหลังจากเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วกันนะ
ทำไมวันนี้คุณกลับมาเร็วนักล่ะคะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะ เลยลาครึ่งวันกลับมาบ้าน
อ๋อ
วิทยาเราไปเที่ยวกันสักสองสามวันดีมะ
ก็ดีนะคะ ฉันเห็นด้วย
แม่คะ
เปีย
เดี๋ยวผมไปดูเอง เปีย ทำไมนั่งแบบนั้น
พ่อคะหนูกลัวค่ะ มีใครอยู่ข้างหลังเตียง
เปีย
พ่อคะ มีคนอยู่บนเตียงหนู
มานี่มา ทำไมไม่มีใครบอกเรื่องนี้กับผมเลย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
เป็นไปได้ยังไงกัน แม่คะไหนบาทหลวงบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วยังไงล่ะนี่มัน
ฉันจะเอาลูกสาวแกไป ฉันจะเอาเปียไปด้วย
จะไม่ให้เราอยู่อย่างสงบสุขเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ลูกพูดอะไรเดี๋ยววิทยาเราจะทำยังไงกันดี
รู้แล้วว่าต้องทำยังไง มากับแม่จ้ะ
วิทยาจะไปไหนเนอะ
มันสี แกอยู่ไหนมันสี มันสี แสดงตัวออกมา มาต่อหน้าฉัน ไม่อยากได้ลูกสาวของฉันแล้วเหรอ ไม่อยากเห็นฉันกลัว จากการเสียลูกสาวไปแล้วหรือไง
แม่ช่วยด้วย หนูจะตกลงไปแล้ว
ออกมาสิ มันสี ฉันจะทำอย่างที่แกต้องการ ออกมาสิ ออกมาเลย
วิทยา วิทยาหยุดเถอะวิทยาได้โปรดอย่าทำอะไรบ้าๆมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ ได้โปรด วิทยา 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 วิทยาลืมตาสิ ลืมตาสิวิทยา วิทยา
ทีนี้แกก็ เอาลูกฉันไปไม่ได้แล้ว
แม่คะ แม่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าวิทยาจะยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยลูกสาวแบบนี้นะคะ
มีแต่คนเป็นแม่เท่านั้นที่จะทำได้ ไม่ว่าชีวิตจะมีอะไรมากมาย ความรักของแม่นั้นก็มีค่าที่สุดแล้วแหละนะ ความรักจากแม่นั้นช่างแข็งแกร่งและไม่เคยอ่อนแอ แม่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกอย่างไม่มีขีดจำกัดใดๆทั้งสิ้น แม้จะเป็นแม่คนแล้วแต่มันสีก็ลืมไปว่าเธอพรากชีวิตของแม่เด็กคนหนึ่งไปเพราะว่ามัวเมาด้วยการแก้แค้นแต่ไม่ว่ายังไงทุกคนก็ได้เห็นแล้ว ว่าความรักน่ะย่อมชนะความเกลียดชัง
ยายคะหนูหิวแล้ว
ไปกันเถอะขอตัวก่อนนะ
ค่ะลาก่อนค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ไปเถอะเปีย